บอสเป็นคนชอบใส่แว่นตามากๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแว่นตากันแดด ถ้าวันไหนไม่ใส่มันรู้สึกเหมือนเราแต่งตัวไม่เสร็จนะคลิปนี้เลยจะมา unbox สองชิ้นล่าสุดที่เพิ่งได้มานะครับ เริ่มจาก Massimo Dutti ก่อนละกันนะครับ ที่พาไปช้อปปิ้งมา Massimo Dutti เนี่ยเขาจะ feel เหมือน Zara ที่คุณภาพดีกว่านะครับ ราคาเนี่ยก็จะสูงกว่าในหลาย ๆ Product นะครับ อย่างแว่นตาเองก็ไม่ได้แพงกว่ากันเยอะ แต่ว่าบอสชอบดีไซน์มาก ๆ รุ่นนี้เนี่ยบอสดูจากเว็บไซต์ไปก่อนนะครับ แต่ว่าเราอยากจะเห็นของจริงก็เลยไปที่หน้าร้านนะครับ ที่สาขาสยามพารากอนนะครับ แล้วก็ไปรับน้องมานะครับ คืออันนี้ฮะ มันเป็นทรงเหลี่ยมที่ขนาดกำลังเป็น trendy ในยุคนี้เนาะที่แว่นตาเนี่ยอาจจะไม่ต้อง oversize มากนะครับ มีความเป็นเรียวๆ ยาวๆ ใส่แล้วดู streetwear ดูเท่ดูชิคนะครับ ซึ่งเราชอบมากๆ แต่นอกจากแว่นที่ชอบมากๆแล้วเนี่ยก็คือซองใส่ของเขาครับ ซึ่งมันดูดีมากอ่ะเออมันเป็นหนังที่สามารถพกได้นะครับไม่ใหญ่จนเกินไปนะฮะโดยรวมคุณภาพโอเคเลย อันเนี้ยราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวรอดูตอนช่วงลดราคาไม่แน่ใจว่าจะลดลงอีกไหมนะครับ แต่ว่าบอสชอบอันนี้มาก ๆ ต่อกันอย่างรวดเร็วกับ Rietie นะครับ เป็นแบรนด์เกาหลีที่เราเห็นมาสักพักแต่ไม่ได้ซื้อสักทีนะครับ แล้วก็ไล่ดูจนเจอทรงที่ถูกใจแล้วก็รับน้องมาของ Rietie เนี่ยคุ้มราคามากๆนะครับ ได้มาพันนิดๆเองนะครับ แล้วดูกล่องทุกคน มีกล่องข้างนอกแล้ว ยังมีซองด้านในอีกนะครับ ซึ่งจะเป็นซองแข็งๆแบบนี้ เรื่องทรงเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นแบรนด์เกาหลีนะครับ ใส่แล้วแบบดูออกทันทีว่าเออเนี่ยแบรนด์เกาหลีนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยบอสไม่ได้เลือกทรงบางๆมาเพราะบอสรู้สึกว่าเรามีของ Gentle Monster แล้วนะครับ ของ Rietie เราอยากได้ทรงที่มันมีความโฉบเฉี่ยว ดูออก cat eye หน่อยๆนะครับ ก็คืออันนี้นะฮะ รุ่นนี้อาจจะไม่ได้ดูเป็นเกาหลีจ๋าแต่ว่าบอสรู้สึกมันมีความแฟชั่นดีนะครับ ปลายจะมีความพุ่งขึ้นนิดๆทำให้เรารู้สึกเหมือน cat eye หน่อยๆนะครับ ใส่แล้วก็แบบน่าดูโฉบเฉี่ยวดี หรือถ้าใครสนใจอันที่ใส่ตอนต้นคลิปนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่าเราเป็นคนชอบใส่แว่นมากๆ แล้วไม่ใช่แค่แว่นกันแดดที่เราใส่นะครับ แว่นสายตาเองก็เช่นกันแต่ว่าบอสอะไม่ได้เป็นคนสายตาสั้นหรือสายตายาวนะครับก็คือไม่มีค่าสายตาแต่ว่าบอสจำเป็นต้องใส่แว่นใสๆที่เอาไว้สำหรับกันแสง blue light จากคอมพิวเตอร์นะครับเพราะว่าครึ่งค่อนชีวิตของเราที่ทำงานหาเงินเนี่ยอยู่หน้าคอมก็เลยจำเป็นต้องมีแว่นสำหรับใส่ป้องกัน blue light นะครับรุ่นนี้เป็นของแบรนด์ Rietie เช่นกันนะครับเพิ่งได้มาเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลยทุกคน แล้วเลนส์เขาอะนอกจากกัน blue light แล้วยังกัน ยู วี อีกนะครับบอสก็เลยเอ้ย happy มาก ๆ ราคานี้นะครับ จริงๆบอสจะมีของ Bottega อยู่อันหนึงแล้วที่เป็นเลนส์สำหรับกัน blue light ที่ตัดมาอันนั้นก็คือเป็นหมื่นเลยนะครับ แต่ว่าอันนั้นก็ยังใช้เป็นประจำอยู่ แต่ว่าอันนี้ว่าเอามาสลับใช้สำหรับในชีวิตประจำวันเผื่อจะได้ลุคที่มันมีความแฟชั่นดูวัยรุ่นมากขึ้นนะครับก็แนะนำฮะ Rietie